วนเขาผลเดี๋ยวสิพาไปย่างสะพานแขวน เอาไข่หลอกล่อไว้นี่ก็ไข่ ออลลี่ออลลี่ตรงนี้ไข่ด้วย
เดี๋ยวไปดูสิ
ตรงนี้ไข่เร็วเร็วเร็วไข่
ยังไง เดี๋ยวไปดูสิ จะเป็นภาษาไทยเดี๋ยวไปดูสิ
อุ้ยมาดูสิ
เร็ว
ช้าๆโอ้โห
อุ้ยไข่ เอ้าไข่จ้า
อีไป
ได้ก็มีด้วย
ไหนมีด้วยอุ้ยตาดีจังเลย
ไม่เข้าเจ้าเนาะเข้าเจ้าเอาไม่มาเนาะ
ทำไมหนูตาดีจังเลยไหนไข่ หมดแล้ว
สุดยางดงวะเนี่ย
ไข่
ได้ก็มี
อ้าวมีไข่อีกแล้วค่ะไข่อย่างคะ
อ้าวเห็นไหมเห็นไหมหล่นแล้วเนี่ย
ออลลี่สติ๊กเกอร์วะ
ชิเบเตซูเบเตโน
นี่เป็นแนวรุน ถ้าเราอุ้ยเข้าเจ้าเฮ็ดดีเนาะเข้าเจ้าเอาเปลือกไม้ที่เหลือมาเฮ็ดเป็นทางเออ
อ่านไปหันละ มันจังนิ่มเนาะมันจังนิ่มนี่เอากาบไม้พี่น้อง
อุ้ย หมดหรือยังลูกนั่นในไข่น่ะไข่อ่ะ
กาบเลื่อย
ใคร
เนี่ยโอ้โหกลมๆเนี่ย
นี่ไงตอไม้
ใคร ได้ก็มีด้วย
ไก่มันมาไข่ไว้ตรงนี้เหรอ
โอ้ยเสียง
โอ้ยไม้
โอ้ยตัวนั้นไข่ใหญ่โอ้
โอ้
ได้ก็มี
เห็น
ไก่ไข่เหรอไข่ไก่
เฮ้ยมันยิ้มด้วยไข่ใบนี้ยิ้มด้วย
ตรงนี้ก็มี
ไข่ไข่นี่
นั่นน่ะ
ไข่ยิ้ม
โอกี้
ไข่ยิ้ม
โอกี้คือนี่ลูก
ตรงนี้นอนเหรอเนี่ยตรงนี้ไข่นอน ตรงนี้ไข่นอน เอาไม้มาเฮ็ดเป็นทางยางนิ่มๆพี่น้อง นิ่ม ตัดต้นไหนปลูกทดแทนต้นนั้น อ้าววันนี้โกโก้อีไป <laughs> นี่มันจะไข่ตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8
อ๋อเขาให้เรามาผจญภัยเดินออกกำลังกายแล้วก็
17แล้วเป็นยังไง
<laughs> ไม่
ฮะ
ให้มันคุ้มกับที่เราจ่ายค่าขึ้นมาไม่ใช่เดินข้ามสะพาน
อ๋อ ออกกำลังกายมันเป็นอ๋อมีเห็ดนำ
ไม่ใช่อยากแท้
อ๋อเป็นเห็ด
นี่ไงไข่บ๊ายบายก่อนแล้ว
ออกกำลังกายเป็นในตัวให้คนเดิน
ไกลเนี่ย
ญี่ปุ่นมักเดินเนาะ
จ้า
คนญี่ปุ่นชอบเดิน ไข่เยอะแยะ ไข่เยอะแยะจ้า3ไข่
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ยเสียง
จังเลย
โอ
แบบนี้นะไม่หลง้ป่าหรอกเสียง
ย
โอ้
<laughs> หลงไปไหนหมีเห็นหมีเพ่นน่ะตกใจ <laughs> น้องอันลี่
มีตกใจ
หมีเห็นหมีเพ่นน่ะ ไปลงไปเข้าห้องน้ำดูท่าหนาว
ค่ะหนาวแล้วก็ไปฮาโกเนะต่อ
เนาะเย็นเนาะ คนนี้ต่อ
ก็มาแล้ว
ทำไม
ไปหากินหาอยาก โอ้ยเผื่อจะข้ามสะพานแขวนไม่เยี่ยวก่อนแล้วเยี่ยวแตกด้วยนี่ โอ้ย สะพานแขวน400 400 ไอ้400 กิโลเมตร
あ、こっちも。
อ๋อ400 เมตร
400 เมตรพี่
มันไม่ได้ใกล้นะสะพานแขวนเนาะมัน400แต่มันป่วย คืออูนี่ โอ้ยโกโก้ไข่เยอะแยะ โกโกมารุชิ โอ้
อีอุนโดเหรอวะอีอุนโด
ย เออหน้าแดงมันเหรอ เว้าหลาย
อีกก็ยาบอเมื่อยเลยแหละแล้วนี่
โอ้ยเอาไปพอมึงแน่
บอเมื่อยเลย
อืม
ใจก็มีด้วย
อ๋อมุโกะอาโรโคจิโมโคจิโมโอ้ยอีไปอาโร
เออมันก็มีด้วยโอ้ย หลายภาษา
โอ
เกียวเก้เต
ไปทัศนศึกษา
ตรงนี้ก็มีนะฮะ วอลลี่
โอ้มีหน้าล่ะเด็กที่วิ่งลงอ่ะเขาร่าเริงเนาะ
วอลลี่ มีด้วย วอลลี่
มันมี
เข้ามักปลามักเบิ่งให้เล็กหน่อย
ไข่
อ้าวจงงอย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 
ไข่
อีรันน่ะ
เยอะจังเลย
อีรันน่ะอีลอยไป
มีไข่ มีไข่ให้ลุ้น
หนูดูแล้วกลับมาเลยค่ะ
ตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ก็มีเยอะแยะมาทางนี้มา
เยอะ
เยอะมาก
โอ้คนนั้นก็มีด้วย
โอ้ มากามีด้วยมาระวังนี่ค่ะ ไป เล็กน้อยแต่บ่ได้แท้ตื่นเต้น อันนี้ไม่ใช่ของผู้ใหญ่เนาะนี่เนาะ
อาลิซาไปให้ยคือไข่โล
ไอ toilet ซากิ toilet
ซามุยอยู่อีบ่าวะ เอาหมวกมาใส่ให้มันในบ้านนี่
อันนี้
กี่โมงเมื่อไหร่นะ
次船行く？船見に行く？
เอา
เออไปมันใส่มะนาว
นี่ อยากขี่เรือก็มีไฟฟ้าขี่จักเทื่อ
โอ้ยเรือบ่
เรือไง
อ๋อเรืออย่าวิ่งนะลูกยูกุรีนะมันหนาว
เรือใหญ่ใครอยู่ ไปเข้าห้องน้ำพวกเราเนี่ยต้นไม้แดงพี่น้อง
ไปไปนางเรือใหญ่บ้าน นางเรือใหญ่ไม่ยังก็ไปละข้างหน้า
งามงามจ้ะ กลางคืนกี่โมงถึงกี่โมงเนาะนี่ลงเร็วอยู่เนาะ
หนาวเขาก็ไปจุ่มน้ำ
ก็ปิดเร็วอยู่เนาะ
หนาวไปจุ่มน้ำ
ปิดจักโมงเหรอ
จังหวัดที่ละคือจังมีไฟ
ตอนนี้ว่านั่นเด้เที่ยงแหละ
จังเลย
บ่แม่นหมายถึงที่นี่เขาปิดกี่โมงนะ
เที่ยง บ่ายโมง อ๋ออุ้ยเขาจะดู6 โมงแรกหมดแล้วนู่น
พูดว่าเราจะได้ลุยสะพานแขวน
เขาจะเปิดเอา
ใส่เยอะจังเลยเนี่ย
จ้าใครเยอะ
ออลลี่ต่อขากลับตัวใครตัวมันนะจ๊ะ
ขึ้นนะแบบไม่อยากไปแบบอื่นอิดเดินนะ
ยายจะลองไลฟ์สด
ไม่อยากไม่เดินไอตอนลงนี่เออ
ให้เพื่อนเพื่อนดูโอ้ย
วิ่ง
อยู่กลางมันกวยบ่ได้แท้อยู่กลางตรงกลาง
วิ่งหน้าอะไรนะหน้าลานจานดาวเทียมเลย
ออลลี่ก็ย้องไป อืม
วิ่ง
ใครเยอะจังเลยทำไมเยอะ
อืม
ใครเยอะ
สวัสดีค่ะ <laughs> โอไฮโอ
โอ้ได้ชอบเนาะ
โอไฮโอ
ตอนดอกไม้เยอะๆ